สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video ครับผมหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับเกมนี้เกมที่เรารักมอนฮันของเรานั่นเอง กลับมาวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆชิวๆเกี่ยวกับตัวเกม Monster Hunter World ในปี 2024 นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass ให้กันด้วยนะครับซึ่งคอนเทนต์ที่ผมจะ cover ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Monster Hunter นะครับและหลังจากนี้ผมก็จะลองทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Elden Ring เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเป็นเกมตระกูล Souls แล้วก็มีคอนเทนต์ของเกมอื่นๆประปรายร่วมกันเข้ามานะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันแบบชิลๆนะครับเกี่ยวกับตัวเกม Monster Hunter World ซึ่งหลังจากที่เกมเนี่ยได้เปิดมาแล้ว 6 ปีนะครับตัวเกม Monster Hunter World เปิดตัวครั้งแรกในปี 2018 นะครับผ่านไป 6 ปีตอนนี้ 2024 แล้วมันยังมีคนเล่นเยอะอยู่เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนที่ Capcom ได้เปิดตัวคลิปแรกของเกม Monster Hunter Wilds นะครับหรือว่า Monster Gen 6 เกมใหม่ของ Capcom นะครับเขาก็ได้พ่วงอีเวนต์ตัวหนึ่งเข้ามาในนี้ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปเปิดตัวของเขากันก็คือมันมีอีเวนต์ที่ชื่อว่า Return to World นะครับ Capcom เปิดตัวภาค Y ออกมา แล้วบอกว่าระหว่างรอเล่นภาค Y เนี่ยให้เรากลับไปลองเล่นภาค World กันดูไหมแล้วก็เป็นแคมเปญ Return to World นะครับซึ่งหลังจากที่เขาเปิดแคมเปญนี้ออกมาเนี่ยมันทำให้มีปรากฏการณ์อันหนึ่งที่แปลกขึ้นมานะครับว่าเกมที่เปิดมาแล้ว 6 ปีเนี่ยมันกลับเป็นเกมที่มีคนเล่นเยอะมากๆเทียบกันกับเกมอื่นๆในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นต้องเรียกว่าเป็น marketing ที่ดีมากๆนะครับแค่บอกว่าโอเคเรากลับไปลองเล่น World กันดูดีกว่าไม่ได้เล่นกันตั้งนานแล้วแค่นี้นะครับคนเล่นมันก็เพิ่มขึ้นเลย เราลองมาดูข้อมูลคร่าวๆของผู้เล่นเกมต่างๆใน Steam กันดีกว่านะครับซึ่งเว็บไซต์ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันชื่อว่า SteamDB นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เขาจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ base ผู้เล่นนะครับใน Steam ว่าตอนนี้มีคนเล่นเกมไหนยังไงอยู่บ้างนะครับ ซึ่งถ้าเรา scroll ลงมานะครับ Monster Hunter World เนี่ยในโหมด Most Play Game นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ3ที่ 32 นะครับจะเห็นว่าก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับว่าตอนนี้มีคนเล่นอยู่ประมาณ 73,000 นะครับมีผู้เล่น peak สุดอยู่ที่ 303,000 นะครับอันนี้น่าจะตอนเปิดเกมเลยยังสูงอยู่เลยนะครับอยู่ที่อันดับ 32 จากเกมทั้งหมดนะครับอันดับ1เนี่ยจะเป็น Counter Strike 2.A นะครับประมาณนี้ ซึ่งเข้าไปดูข้อมูลคร่าวๆของเขากันนะครับถ้าเพื่อนๆดูตัวกราฟนะแล้วก็ให้เลือกไปตรงที่ max นะครับมันจะคือ lifetime ของตัวเกมเลยนะครับตอนแรกเนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นช่วงแรกสุดเลยก็คือที่ 303,000 เนี่ยตอนที่มอนฮัน World เปิดตัวนะครับประมาณปี 2018 ตรงนี้ก็คือจุด peak สุดของเขานะครับภาค World หลังจากนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้นะครับ peak ที่2เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่เปิดตัวภาค Iceborne นะครับหลังจากนั้นประมาณ 2 ปีเปิดตัวภาค Iceborne ก็ peak ขึ้นมาที่ 280,000 เลย หลังจากนั้น peak เล็กๆตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงอัปเดตคอนเทนต์เข้ามาในภาค Iceborne นะครับน่าจะเป็นคอนเทนต์ใหญ่ๆอย่างเช่นคอนเทนต์แรกเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นซาฟิจิวานะครับเป็นซีกของภาค Iceborne กลับมา และคอนเทนต์สุดท้ายตอนประมาณ October 2020 เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น Fatalis นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากจบ Fatalis ไปแล้วนะครับ Capcom ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรให้กับภาค World แล้วนะครับ ก็คนเล่นก็จะอยู่ประมาณ 30,000นะครับ 30,000 40,000 30,000 40,000 มาเรื่อยๆ จนถึงมันมีปรากฏการณ์นะครับ ตอนปี 2024 ผู้เล่นเนี่ยกลับไป peak ที่ 163,000 เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลังจากที่ Capcom ประกาศเปิดตัวภาค Wilds นะครับ แล้วก็มีอีเวนท์ที่ผมได้บอกไปก็คือ Return to World Event นะครับ บอกว่ากลับมาเล่น World กัน โอเค คนเล่นพุ่งจาก 30,000 ไปที่ 160,000นะครับ มันมีอยู่ไม่กี่บริษัทที่ทำได้แบบนี้นะครับ คือคนต้องรักเกมนี้จริงๆนะครับ ถึงมันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเกมส่วนใหญ่หลังจากที่เปิดตัวมาแล้วสัก 2-3 เดือนเขาเล่นคอนเทนต์กันหมดแล้วนะครับ ต่อให้มีอัปเดตอะไรเข้ามาก็ไม่มีผู้เล่นกลับมาเล่นแล้วนะครับ ต่อให้มันน่าสนใจยังไงก็ตามอาจจะมีแบบผู้เล่นที่ชอบเกมนั้นจริงๆกลับมานะครับ แต่ว่าจำนวนผู้เล่นมันไม่สามารถ peak ได้ขนาดนี้ ผมไม่เคยเห็นเกมไหนที่ทำแบบนี้ได้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย1ปีที่ผ่านมาหลังจากที่ peak ไปที่160,000นะครับ ก็ยัง retain อยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าคนเลย ซึ่งผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเขาเปิดตัวคลิปที่ 2 ของ Monster Hunter Wilds นะครับ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาให้ข้อมูลประมาณช่วง June ก็คือเดือนหน้าแล้วนะครับ น่าจะมี trailer ที่ 2 ตามมา พอมี trailer ที่ 2 นี้เดี๋ยวคนมันก็จะ peak ขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะพุ่งไปถึง 200,000 หรือเปล่า เรามาดูกัน ซึ่งข้อมูลที่ผมเอามาให้ดูตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูลจากแค่ทางฝั่งของ Steam เท่านั้นนะครับ ยังไม่รวม PS5 PS4 Xbox เลยนะครับ ก็แสดงว่าจริงๆ แล้วมันยังมีคนที่เล่นมอนฮันมากกว่าตรงนี้ที่เราเห็นอยู่อีก และนอกจากนี้นะครับ ตัวมอนฮันเนี่ยล่าสุดเขาก็เพิ่งได้มาประกาศนะครับว่า Monster Hunter World ได้ขายไปแล้ว 25 ล้านชุดนะครับ เป็น the biggest number เลยก็คือเป็นเกมที่ขายดีที่สุดของ Capcom เลยนะครับ Monster Hunter World แล้วอะไรนะครับที่ทำให้คนแบบกลับมาเล่นเกม Monster Hunter World นะครับเพื่อนๆลองคิดกันดู มีทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ทางฝั่งของผู้เล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้ว Monster Hunter เนี่ยมันเป็นแฟรนไชส์ที่ค่อนข้าง niche นะครับ มันไม่ใช่เกมที่จะอินกับมันง่ายๆนะครับ แต่ในภาคหลังๆมาเนี่ยเขามี mechanic มากมายที่จะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามานะครับ มีการที่เขาไป co-op กับยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์หลายๆเจ้านะครับ ทางฝั่งของฝรั่งเองเนี่ยมีการเพิ่มอุปกรณ์ช่วยเหลือสำหรับผู้เล่นใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชุดเซต armor ที่จะทำให้เราเก่งขึ้นในช่วงแรกต้นเกมของภาค World จะได้ไปถึง Iceborne เร็วๆนะครับ ส่วนทางฝั่งของผู้เล่นเก่าเนี่ยผมมองว่ามันก็จะมีคอนเทนต์ที่เขายังแบบไม่ชนะไม่ทำกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวกบอสยากๆนะครับอาเลทิออนฟาทาลิสแพะทองนะครับซาฟิจิว่าอะไรแบบนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะยังตีไม่ชนะนะครับ แต่พอเขามีแคมเปญแบบนี้เข้ามาอ่ะลองกลับมาเล่นดูดีกว่านะครับ เอาไปให้ชนะนะครับ รวมไปถึง พวกสายแฟชั่นต่างๆนะครับกลับมาทำชุดสวยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วภาค World เนี่ยชุดมันก็สวยจริงๆนะครับกราฟิกมันก็ดีจริงๆกราฟิกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมมองว่ามันทำให้คนกลับมาเล่นเกมได้นะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในคนนั้นเหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยผมกลับมาเล่นภาค Monster Hunter World นะครับแล้วผมก็ลองเล่นใน PC เล่นเป็น 2K นะครับแล้วก็รันที่ 60 เฟรม ซึ่งมันก็รู้สึกว่าภาพมันสวยกว่าในเล่นใน PS4 จริงๆนะเพราะว่าตอนแรกที่เล่นใน PS4 เนี่ยมันรันได้แค่ 30 เฟรมนะครับเกมมัน smooth ขึ้นเยอะเลย ก็เหมือนกับที่เพื่อนๆได้เห็นในคลิปนะครับตัว footage ที่ผมเอามาเนี่ยตรงที่ผมตีฟาตาลิสเนี่ยอันนี้เป็นตอนที่ผมเล่นใน PS4 นะครับส่วนที่ผมตีบาลอสอยู่เนี่ยอันนี้เป็นตอนที่ผมมาเล่นใหม่ที่เล่นใน PC นะครับ ก็สรุปเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆกันนะครับวันนี้มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับก็ลองมาแชร์ความคิดเห็นมาคุยกันดูก็ได้นะครับว่าทำไมอยู่ๆก็มีคนกลับมาเล่นเกม Monster Hunter World กันเยอะเลยนะครับส่วนตัวผมเองอยู่ๆก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีภาคใหม่นี่แหละอยากจะกลับมาเก็บ mood เหมือนตอนที่เราได้เล่น Monster Hunter World แรกๆอะไรประมาณนั้นผมว่านะครับโอเคครับผมถ้าวันนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้ผมเองก็จะมีคลิป Monster Hunter ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็กำลังเขียนคอนเทนต์เกี่ยวกับว่ามันจะมี mechanic อะไรบ้าง skill อะไรนะครับที่เขาจะเอากลับมาในภาค Wilds นะครับก็ลองมาเดากันดูก็ได้นะครับโอเคถ้าไงวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ